รบกวนเช็คและตรวจสอบหนึ่งแดงด้วยครับ เหมือนเป็นโปรมองครับ มีการเล็งรอนะครับ ถ่ายรูปไปหนึ่งบ้านสองจุดนะครับ
Our facility is under attack.
ไม่ได้โปรก็ไม่ต้องดิ้นครับ ลองส่งดูก่อน จบคลิปครับ
Win.